นั้นไม่รอดแน่นะคะ ถ้ายอดวิวมันเป็นสูงขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลงมาแบบฟันปลาแบบนี้ แล้วก็ตกต่ำไปเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ตกอีกครั้ง แล้วก็เป็นแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ ในอนาคตเราเรียกว่าไม่รอดค่ะทุกคน เพราะว่าคุณทำช่อง YouTube แบบแล้วแต่ดวง วันไหนจะปังก็ปัง วันไหนจะไม่ปังก็ไม่เป็นไร ชะลอได้ เดี๋ยวบางคลิปปัง บางคลิปไม่ปัง อะไรประมาณนี้ ไม่โอเคนะคะทุกคน แบบนี้ต้องปรับช่องด่วน เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่กระบวนการปรับช่อง และช่องของเราเข้าสู่ระบบ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือ โอ้โห ยอดวิวมาจากไหน โอ้โห คนกดติดตามมาจากไหน ระบบจะดันช่องของคุณแบบอัตโนมัตินะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมาย นี่คือ เอ่อ เรียกว่าอะไรล่ะ นี่คือปัจจัยหลักของการ ของการติวนะคะ ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เลย คืออยากให้ทุกคนทำช่อง ให้เข้าสู่ระบบแล้วเดี๋ยวมันไปเอง แล้วมันสบายๆ แล้วก็ถึงแม้ว่ายอดวิวเราจะขอ ขออนุญาตพูดว่าเราอย่าเอายอดวิวเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ห้ามเลย สิ่งแรกที่เราจะพัฒนาช่องตัวเอง ห้ามเอายอดวิวช่องเราไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ ให้เอายอดวิวของเราและสถิติของเราทำวันนี้ดีกว่าเมื่อวานนะคะ แล้วก็ไปดูเรื่องสถิติด้าน อ่า ด้านหลังบ้าน จะมีตัวเราเองเท่านั้นค่ะที่รู้ อย่างตัววันเองนะ อย่างเมื่อกี้ที่วันพูดถึงช่องผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่าง วันเห็นยอดวิว ว่าน้องก็อู้มียอดวิวสูงขึ้น แต่ว่ายอดวิวเป็นแบบนี้นะ ขวัญ ยอดวิวเป็นแบบฟันปลา ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ขวัญบอกว่าคลิปเก่าเมื่อสองปีที่แล้วจากที่ยอดวิวหลักสิบ ตอนนี้หมื่นวิวขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย ที่ครูสอนมาใช้ได้ทุกอย่างค่ะ ขอบคุณมาก โอ้โห แล้วก็ยินดีด้วย ขึ้นมาสองวิว เออ ขึ้นมาหมื่นวิวเลย พี่กำลังพูดว่า สวัสดีค่ะ ไอวีระ พี่กำลังพูดว่าไปดูช่องขวัญ ผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่าง คือตกใจกับยอดวิวน้อง คือน้องอ่ะเป็นยอดวิวที่ขึ้นมาเป็นขั้นบันไดนะคะ ที่ตกใจไป ที่ตกใจเพราะน้องมียอดวิวแบบฟันปลาค่ะ คือสูงลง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 แบบเนี้ย ขวัญจะต้องทำยังไง หนึ่งเลย ขวัญจะต้องไปดูคำดันด่วนเลยนะ ขวัญ คำที่ระบบดันช่อง YouTube ของขวัญอยู่ตอนนี้คือคำว่าอะไร ขวัญไปแคปให้พี่ดูหน่อยซิ จะได้เป็นตัวอย่างให้กับคนที่เป็นมือใหม่ด้วยนะคะ ทุกเรื่องวันสอนหมดแล้ว แต่วันไม่สามารถสอนวันนี้ได้ เพราะวันนี้วันจะพูดเรื่องปัญหาอุปสรรคของการทำช่อง YouTube นะคะ แต่บังเอิญว่าขวัญเข้ามา วันก็เลยอยากให้ทุกคนดูตัวอย่าง แล้ววันน่ะ ขออนุญาตอ้างเด้อขวัญ ดันซักผ้าไหมอีกแล้วอ่ะคือ ช่องขวัญผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างเนี่ยนะคะตอนที่น้องทำคลิปใหม่ๆอ่ะสักเดือนแรกมั้งยอดวิวเป็นแสนวิวเลยทุกคนด้วยสอนซักผ้าไหมด้วยตัวเองไม่ได้สอนหรอกเรียกว่าอะไรบอกวิธีการซักผ้าไหมถนอมผ้านะคะซึ่งเราจะดันมันต่อไหมพี่บอกเลยว่าอย่าไปดันมันขวัญเราอย่าไปดันแต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่ใช่ช่องผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างนะคะ แล้ว YouTube กำลังดันอะไรเราอยู่ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ของช่องผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างทำไมถึงไม่ให้น้องดัน เพราะกิจวัตรประจำวันของน้องคือทอผ้าไหม แล้วมันอยู่ยาวกว่าทุกคนฟังแบบนี้นะคะใครอยากรู้ว่าที่เราพูดอยู่ตรงนี้คืออะไร ให้พิมพ์คำว่าวิธีการสร้างคลิปปัง แล้วตามด้วยคำว่าติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube จะเห็นวิธีทั้งหมดเลยค่ะวันสอนหมดแล้วคือใครอยากจะปังให้ไปดูตรงนั้นไม่สอนตรงนี้นะคะ ขวัญว่าไงนะซักผ้าไหมมีสองคลิป ดันทั้งสองคลิปเลย <laughs> สุดยอดนั่นแหละถ้ามันดันมันก็ดันทุกคนฟังแบบนี้ยกตัวอย่างจากช่องผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างนะคะทำไมวันถึงไม่ให้น้องดันคำนี้ ถ้าเราจะดันคำว่าซักผ้าไหมที่มันกำลังปังอยู่นะคะคือยอดวิวมันแสนวิวไปแล้วอะตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะขวัญ คือ ถ้าเราจะดันคำนี้เราต้องไปทำคลิปซักผ้าไหมสักหนึ่งเดือนค่ะรับรองยอดวิวจากแสนขึ้นเป็นสองแสนเป็นสามแสนแน่ๆอันนี้เราเรียกว่าฉวยโอกาสทางการตลาด YouTube กำลังดันอะไรเราอยู่ เราเอาคำนั้นมาดันเอาไอวีระเข้ามาวันนี้ยินดีต้อนรับนะคะไอวีระไปดูช่องตัวเองสิคือคนที่วันพูดอยู่ตรงนี้คือคนที่เขามาติวกับวันเรื่อยๆแล้วเขาจะรู้ศัพท์ที่วันพูดแล้ว